โอ้โหหลุดมืออะไรครับ
ทำไข่ค่ะ ไข่ข้น ทำอะไรอะพ่อครัว
วันนี้เราจะทำข้าว ข้าวหน้าไก่ญี่ปุ่น
โทริยากิอะ
อืม
นี่ไงซอส
เดี๋ยวจะกินจนจะหมดแล้ว
ซอสเทริยากิ
จะเค็มไปไหมเนี่ย
ได้หมักแป๊บเดียว เราไม่ได้หมักนานไง
เค็มไปไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่อีก
ใส่เกลือ เค็มที่มือก่อน
โอ้เยอะเนี่ย มีกินอยู่อยู่สองคนกินกันอยู่สองคน บรรยากาศดีนะครับทุกคน
เสร็จแล้วก็ปิดฝาเขย่า ป๊อกป๊อกป๊อก
ไม่ใช่แล้วอันนั้นอ่ะอันนั้นมันเขย่าแล้วอืม
ไก่เช็คไก่เช็ค
หอมนะเนี่ย <coughs> เสียดายท่านผู้ชมไม่ได้กินถ้าทำให้ได้กินได้แจ๋วเลย
ทำไก่เช็คดิไก่เช็ค ปิดฝาแล้วเขย่า
มันเลอะดิไม่มีน้ำล้างมือเลยเนี่ย <laughs> โอ้โหหลุดมือไอ้หลุดนี่ที่ขี้ ชิวๆครับผมมากับบรรยากาศ บรรยากาศสุดฟิน เติมพลังกับบรรยากาศ หวานเจี๊ยบ นี่ก็รอไปค่ะลมแรงด้วยวันนี้สุกจ้าเดี๋ยวพวกเนี้ย
เบลดื้อว่ะ เบลดื้อว่ะ
อะไรเนี่ย
เบลดื้อว่ะ เบลดื้อว่ะ
ฮึบ นี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
สายสุขภาพครับผม
กินแล้ว
หุงเองนะครับเนี่ย หุงเองกินเอง
กินแล้วขับถ่ายดี
แต่ทำไมตัวยังยังบวมอย่างนี้ก็ไม่รู้
กินแล้วขับถ่ายดี เอ้ยแต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่กินแล้วขับถ่ายดีนะ
แล้วก็ราดซอส
ซอส ชื่อซอสว่า
อะไรครับอะไรอะไร
<laughs>
ซอสเทริยากิ
เท <laughs> ถึงกับอ่านแหละ
เดี๋ยวผมเป็นผู้ชมผู้ชิมที่ดีก็ได้ เอาจะได้ช่วยบอกนะอร่อย
อืมครับ กล้องมาครับ ให้คนชิมครับ
ให้ปลาชิมเหรอ
ชิมครับ
ส่ง
อันนี้คือเนื้อหมูใช่ไหมเนี่ยที่เธอจิ้มอ่ะ
อืม
ทำไม
อืม
เหนียวไหม
ไม่ไม่นิ่ม ก็อร่อยดีอะเธอ น่ามีงาเนาะ
อืมงาไปไหนไม่รู้
งาหอมเออ มันจะหอมหอม
ต้องไปตามหาช้างก่อน
อืมกับหมูก็อร่อย ฮะ
ต้องไปตามหาช้างก่อน
งาให้มันโรยเป็นเม็ดเม็ดไม่ให้งาช้าง
อ่าช้างช้าง ช้างมีงาเออ
อืม มีคนนั่งรอกินเนี่ยเบียร์
ถึงคิวผมยังเนี่ย
ใส่หมดเลยเปล่า
ทำอะไรครับ
ทำไข่ค่ะ ไข่ข้น
ใช่
ใช่กินเลย
กินเลย
กินแล้วเราก็
พูดมากว่ะมาถึงก็เล่นแต่เกมไม่ทำอะไร พูดมาก จะกินได้ไหมเนี่ย
อืม
เป็นไงครับสุกยังครับ
ข้างล่างมันสุกแล้วแต่ข้างบนมันยังไม่ค่อยสุก
จะได้กินไหมเนี่ย
เรากลัวมันไหม้จัง
ไม่ต้องคนดิเธอปล่อยเลยปล่อยให้มันสุกไปอย่างนั้นเลยเหมือนไข่ตุ๋นน่ะ
เอาใช่ไหม แต่อย่างนี้ก็สวยดีนะมันสุกแล้วนะแต่มันแค่แบบไม่ไม่แข็ง
อืม รอก่อนดิ
อย่างนี้ก็น่ากินนะเยิ้มๆ
ทุกคนผมว่า
เฮ้ยลืมใส่แม็กกี้
ท้องเสียแน่เลย
ลืมใส่แม็กกี้ถ้าใส่แม็กกี้
เราก็ใส่ซอสนี่ไง
อ๋อ เดี๋ยวข้างล่าง
พอแล้วใช้ได้แล้ว
โอเคงั้นปิดเลยนะ
ปิดแก๊สเลย
โอ้ยราดซอสแล้วน่ากินว่ะ
คืออะไรไข่เฉยๆนะ
ไข่กระทะร้อน ป้อนเลยเหรอ
ไม่ต้องเป่าเดี๋ยวเป่ากันก่อน
อ่าเธอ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  เอากินสักทีเดียวโห
เดี๋ยวน้องก็แรปโชว์อะ
อร่อยถ้ามีมี
อืม
ช้อน
ซอสก็ไปเยอะ
ซอสมันหวานหวาน
เยิ้มๆมาทุกคน
แซ่บบอ
เยิ้ม
ต้องกินกับข้าวแล้วเนี่ยมีข้าวข้างใน
เออ
นี่ยังไงข้าวในหม้อเนี่ย
ข้าวอะ
เตรียมมาแล้ว
เอามาข้าวไรเบอรี่ด้วยนะจ๊ะ
อื มร้อน อืม
อร่อยเหรอกินกับข้าวได้เลย
อร่อยอร่อย